สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ตอนเช้า วันนี้เรา จะมาคุย กัน สัก ห้าหก นาทีนะครับเนาะ ก็ ไปคุยกันเลยครับ ครับ มาคุยกัน สัก สี่ เรื่องนะครับ ก็ ก็ลงคลิปมา หลายคลิปแล้วก็ อยาก บอก สักประวัติของช่างตั้มนะว่า อยากทำความรู้จักกับ เอฟ ซี เนาะว่าเออ เราได้ไป เออ เราเคยไปอยู่ตรงนี้เราชอบตรงนี้ เราชอบเหมือนกันนี่ เราเคยไปเรียนตรงโน้นตรงนี้ อาอาจจะ ชอบเหมือนกันหรือว่าไปเรียนใกล้ๆกัน กับช่างต้อมก็ได้นะครับเนาะ ก็มาคุยทำความรู้จัก ก็ผมก็ เรียน โรงเรียนนาสวงวิทยาเนาะ อำเภอเดชอุดมอยู่แถวบ้านเนี่ยจังหวัดอุบลอำเภอวารินนี่แหละติดติดกัน เป็นอำเภอที่ติดกัน ผมเรียนอยู่นาสวงเนาะวิทยา เรียนอยู่ ห้องห้าห้องที่ โง่ที่สุด <laughs> ไม่ใช่โง่คือ เป็น ห้องที่ไม่ ไม่อยากเรียนไม่ตั้งใจเรียนประมาณงั้นดื้อ ดื้อสุดๆก็เรียนอยู่นาสวงวิทยาก็ไปต่อ วิทยาลัยเกษตร อุบลราชธานีหนองขอนเนาะ ก็ไปเรียน ก็ทำเกเรอีกทำตัวเกเร ก็ ก็เรียนอยู่ประมาณปีหนึ่ง ปีสองปี ก็ถูกรีไทร์ไป ถ้าจะเรียนต่อก็ได้ก็ให้ผู้ปกครองไปติดต่อ ติดต่อแล้วก็ ทำการแก้ไขนิดๆหน่อยๆก็ ก็เรียนได้แต่ผมไม่ชอบทางนั้นนะ คือมันต้อง <coughs> ก็จากเรียนเกษตรแล้วก็ ไปเรียนที่ สารพัดช่าง หรือว่าศูนย์ศูนย์อะไรศูนย์พัฒนา ฝีมือศูนย์ศูนย์ลาว ที่บนเนาะ ก็จบ ไปเรียนโฟร์แมน เป็นที่แรกที่เรียนจบแต่ ใบประกาศไม่ได้เพราะผมไม่ได้ไปฝึกงาน ก็เรียนโฟร์แมน ก็จบออกมาก็ เรียนเฟอร์นิเจอร์ ก็เรียนควบควบกันไปเรียนกับก่อสร้างเรียนควบกัน แต่ถ้าเรียนควบผมจะเรียนเสาร์อาทิตย์เนาะ ไปขออาจารย์เรียนเนาะอยากเรียนเฟอร์นิเจอร์แต่ ผมได้ไปลงก่อสร้างนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก่อสร้าง ผมไปชอบแนวฝีมือมากกว่างานฝีมือ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ ลำบาก การศึกษาแล้วก็ไปจบออกมาก็ ก็มาเรียนต่อนาสวงอีกม.ปลายม.ปลายมาต่อที่นาสวง หรือว่ามานาสวงก่อนค่อยไปศูนย์ลาวผมจำไม่ได้แล้ว มันนานแล้วเนาะ กลับไปไปมามา ก็ไปทำงานที่กรุงเทพ ก็ได้ไปเป็น ทำงาน โรงงานพัดลมแห่งหนึ่ง ทำหลายปีเลย มาเลยกี่เลย ทำงาน ก็กลับบ้านมา ทีนี้ ก็มาอยู่บ้านก็มาทำสุ่ม สารสุ่ม นี่ก็อยู่บ้านเลย ไปไปมามา ผมไม่ค่อยชอบอยู่ในเมือง ชอบอยู่บ้านนอก แล้วก็ ชอบกินนะเป็นผลไม้ชอบกิน ผมชอบกินมะพร้าว แต่ผลไม้อื่นไม่ชอบกินได้แต่ จะกินไม่เยอะนะมะพร้าวผมจะกินประจำ เอ่อ อีกอย่างหนึ่ง เป็นอาหารการกินนี่ผม กินได้หมด ชอบกินกินกินได้หมดไม่มีอาหารที่อะไร ผมจะไม่เน้นไง ผมกินได้หมดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดก็ กีฬา กีฬาที่ผมชอบคือฟุตบอล ผมก็คนตัวหนึ่งเหมือนกันเล่นฟุตบอลก็ถือว่าเล่นเก่ง เล่นชอบฟุตบอลแล้วก็ชอบทีมแมนยู ชอบมาก ชอบตั้งแต่ จำความได้นะตั้งแต่ สามขวบสี่ขวบนั่นนะ แมนยูแมนยู แต่ก่อนนี่ดีมากเลยนะแมนยู ผมชอบ ไม่เคยแพ้ใครไม่เคยว่าจะปีไหนจะไม่ได้แชมป์ต้องได้แชมป์ทุกปี แต่สองปีหลังมานี่สามปีหลังมานี่มันอะไร สองสองปีมาเนี่ย ผมจะไม่ค่อยดูแมนยูแล้วมัน เขาไม่เหมือนเขา เขาเล่นเหมือนอะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจ เขาไม่สนใจว่าจะมีแฟนแฟนดู คนดูเขาไปดูไง เขาไม่สนใจว่าเออ คนเขาจะ เข้าไปติดตามชมใน ช่องทีวีหรือว่าการถ่ายทอดเนาะ เขาจะเล่นเหมือนอะไรล่ะเล่นเหมือนกูไม่แคร์ ชนะก็ชนะแพ้ก็แพ้ไป มันเหมือนไม่สนใจคน แฟนคลับ แฟนคลับแมนยูเยอะ อาจจะเยอะที่สุดในโลกก็ได้ แต่ตอนนี้มันจะไม่เยอะแล้วล่ะ มันจะเกลียดเลย วันที่ดูแมนซิตี้ ผมดูได้ สิบห้านาทีผมปิด มันเสียความรู้สึก เราอุตส่าห์ตั้งใจนั่งเชียร์ แล้วจึง จะมาเตะที่เมืองไทยอ่ะ เอางบประมาณไหนเราไปจ้างเขามา แมนยูลิเวอร์พูลและทีมใหญ่ด้วย อดอดอยากอยาก มีปัญญาจ้างฟุตบอลมาเตะในเมืองไทย <coughs> เอาตรงๆนะผมเบื่อประเทศนี้ ก็ มาแนะนำ พูด ก็จะได้ไปลงงานแล้ว ก็ เพื่อนี้ผมเก็บเข้าไปแล้วส่วนหนึ่ง มาตากไว้เนี่ย ก็บนหลังคาก็มี แล้วก็อยู่ข้างในบ้านก็มีก็คือเสร็จ ก็จะลงงานทำ ทำชงกองเสร็จ อัน ต่อไปก็คือ กงจักรแล้วก็บอลลูน ต่อไปเราผมจะลงคลิปให้ดูโอเคนะครับ ก็วันนี้ไม่มี สาระอะไรมากคือมา คุยกันตอนเช้าเนาะ ก็ฝาก ติดตามดูคลิป ของผมต่อไปนะ ก็ จะมีผลงานดีๆแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆเนาะ อันไหนไม่ดีก็คอมเมนต์ใต้ ใต้คลิปได้นะครับนะ ก็สนับสนุนคนบ้านนอก พ่อลูกอ่อนที่เลี้ยงลูก เลี้ยงแม่ ใช้ชีวิตอยู่ ก็เหนื่อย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 มาก นะ ก็ ขอกำลังใจจาก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้ไม่มีอะไรเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุข คิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ ครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้ว กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่างต้อมด้วยนะครับ